ดูเพลินเลยนะครับ
ครับโอ้โห เชิญครับเชิญเชิญข้างในครับเชิญข้างในครับ
มาคุยกันนิดหนึ่งนะครับคุยกันนิดหนึ่ง
เชิญครับ
คู่น้องถัง และน้องมุก คู่นี้เท่าที่ติดตามดูนะครับเป็นคู่พี่น้องที่ขยันซ้อมมากที่สุดเลยหรือเปล่า
ก็ครับผมเพราะว่าเราต้องแบบ จูนเข้าหากันนะครับ
โดยเฉพาะโจทย์ในสัปดาห์นี้นะฮะ
ใช่ครับ
ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเพลงที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับผม
ก็ค่อนข้างจะยากสักนิดหนึ่งนะครับเห็นน้องมุกก็บ่นเหมือนกัน บ่นว่าพี่ถังดุตลอด
อื
ไปดูน้องทำไม
ม
อ๋อทางไม่ได้ดุครับ เป็นเพราะเสียงนะครับ เสียงจะแบบแข็งๆเสียงดัง
เสีย
เป็นคนพูดเสียงดังครับ
เออเคลียร์กันตอนนี้เลยน้องมุกครับ
อ๋อ
ดุไม่ดุ
อ๋อไม่ดุละค่ะ
อ๋อไม่ดุแล้วนะครับไม่ดุแล้วนะครับ
ไม่ไม่ดูต้องมองหน้าพี่ถังด้วยนะครับ
ครับแล้วถังกดดันไหมครับกดดันไหมที่ต้องมาร้องเพลงคู่กับน้องมุกเพราะว่าน้องมุกเนี่ยจริงๆแล้วกรรมการชมทุกวีคเลย ว่ามีพัฒนาการที่ดีมากดีขึ้นดีขึ้น
ก็รู้สึกกดดันครับผมเพราะน้องเขาทำโชว์ออกมาได้ดีมาก
ครับ ครับ
ครับผมซึ่งทางก็เรื่อยๆครับ
ก็พยายามให้มากหน่อยก็แล้วกันอย่าอย่าเรื่อยๆอย่าเรื่อยๆนักนะครับ
ครับผม ครับก็ดีใจครับที่ได้คู่กับน้องเขาครับเพราะน้องเขาเก่งเก่งมากครับ
ครับ ครับขอให้โชคดีทั้งคู่นะครับ
ขอบคุณ
ตีครับ
ครับ
ก็ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคู่ครับ
ขอบคุณคร
มุก V สี่ทั้ง
ั บ
V สิบสาม เนเน่ V สิบแปด ตอง V แปด ครับเชิญครับโชคดีครับทั้งสี่คน
โชคดีครับโชคดีนะครับ